กระดองปูม้าจำนวนมากที่เคยถูกทิ้งอย่างไร้ค่า ตอนนี้กลายเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ที่สามารถใช้บำรุงดินในแปลงนาข้าวและแตงโม ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของเกษตรกรที่ตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังได้เป็นอย่างดีค่ะ หลังจากที่คณะนักวิจัยของหน่วยส่งเสริมและวิจัยธนาคารปูม้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ได้ศึกษาทดลองจนได้เป็นองค์ความรู้ และนำไปถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรค่ะ สำหรับสาเหตุที่ทำให้มีการศึกษาวิจัยเพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์กระดองปู ก็เพราะในพื้นที่เกาะสุกร มีชาวบ้านทำอาชีพประมงมากถึง70%และมีการจำหน่ายปูม้าทำให้มีเศษปูม้าตกค้าง กลายเป็นสาเหตุในการเกิดมลภาวะด้านต่างๆ และจากการวิจัยในครั้งนี้ก็ไม่ได้หยุดแค่การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้เท่านั้นค่ะ แต่ยังได้สร้างเป็นต้นแบบทางธุรกิจในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด เพื่อให้คนในชุมชนเกิดแนวคิดในการนำไปต่อยอดเองได้ ภายใต้ชื่อตราสินค้าของชุมชนค่ะ
ทางโครงการนะครับ ได้คิด แบรนด์นะครับได้คิด โลโก้ของปุ๋ยนะเป็นตราแตงโมก็คือเป็นปุ๋ยเปลือกปูม้าตราแตงโมเกาะสุกรซึ่งอยากให้ชุมชนนะครับ ได้นำวัสดุตรงนี้มา ได้นำวัสดุในชุมชนนะครับมาใช้ผลิตปุ๋ยแล้วใช้ในชุมชน ซึ่ง แตงโมเกาะสุกรเนี่ยถือว่าเป็นตัวเด่นเป็นพืชเด่นที่ว่าได้รับความสนใจ จากทั้งชุมชนภายในและภายนอกฉะนั้นคำว่า ปุ๋ยตราแตงโมเกาะสุกรเนี่ยก็คืออยากให้เป็นจุดเด่นของเกาะสุกรเลยว่าปุ๋ยเนี้ยทำที่นี่ ทำโดยชุมชนใช้โดยชุมชนของเกาะสุกร
วัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์กระดองปูก็จะมีมูลสัตว์ไม่น้อยกว่า75%กระดองปูม้า20%ส่วนผสมอื่นๆ เช่นปูนขาวไม่เกิน5%โดยจะนำไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน และใช้น้ำหรือน้ำหมักชีวภาพเป็นตัวยึด ก่อนนำเข้าสู่เครื่องอัดเม็ด พอได้ออกมาเป็นเม็ดก็นำไปตากแห้ง เพื่อเตรียมบรรจุถุงขายได้เลยค่ะ